เป็นช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ กราบสวัสดีงามๆครับพี่น้อง <coughs> โอ้ยคอแหบคอแห้งพี่น้อง ครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลายคู่รอหลายคู่หลายคน ถ้าเลขความฝันครับพี่น้อง FC เนาะ รูปแบบแนวทางมื้อนี้เป็นเลขความฝันเด้อพี่น้อง เลขความฝัน รูปแบบแนวทาง กะ ฝันแนวใดพี่น้อง FC ทุกท่านกะ ถ้าฟังเบิ่งจังซี่นะพี่น้อง หลังจากที่ปล่อย หวยซอง 50,000ออกไปแล้ว ฝันจังใดอยู่บ่แอดฝันดีบ่แอดก็โทรมาสอบถามกันสนั่นพี่น้อง FC โทรมาสอบถามว่า แอด เจ้าฝันไปหลังจากที่ปล่อยเลขซองมาแล้วพี่น้อง FC มันเป็นในสิ่งพี่น้องสิบอกสู่ฟัง <coughs> บอกสู่ฟังได้อพี่น้องได้อ เสียงบูบูพี่น้องเสียงบูบูปะ อัน <coughs> แอดเองนะฝันนี้ด้วยพี่น้อง <coughs> จะว่าฝันนี่จะตองวัด ความฝันตองวัดฝันเป็นจังซี่พี่น้อง แอดฝันว่าเปิดร้านมา ในความฝันเด้ ว่าเปิดร้านมา แล้วบัดนี้น้ำนะมันท่วม บ้านนี่อ้อมบ้านเต็มนั่นพี่น้องมีแต่น้ำมีแต่น้ำเลยแหละอ้อมบ้านเนี่ย ในความฝันน่ะ เขาเจ้าบ่ขี่รถกันเด้อพี่น้อง เขาเจ้าบ่ขี่รถ ในความฝันชุดต่องวัดได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังอีก แล้วบัดนี้ <coughs> เขาเจ้าขี่เรือ ขี่เรือกัน ผู้ใดสิมาซื้อของก็จอดเรือไว้ ในความฝันเด้อพี่น้อง บ้านหลังนี้นั่น น้ำอยู่เกาะกลาง คล้ายๆว่า เป็นเกาะกลาง อ้อมน้ำอ้อมบ้านเลยพี่น้อง ในความฝันอ้อมน้ำอ้อมบ้านเลย ผู้ใดสิมาซื้อของ ต้องขี่เรือมาสินะพี่น้อง ขี่เรือมาคือสมัยตะกี้แหละพายเรือมาซื้อของกันน่ะแม่พี่น้อง FC อันนี้คือความฝันตรงมัน เขาก็เลยแอดเองเลยได้ลงให้แฟนคลับแฟนช่องไปแล้วล่ะ แต่แค่ชุดตองวัดพุ่นก็คือ บ้านเลขที่ 287ครับพี่น้องเนาะ <coughs> บัดนี้ หลังจากปล่อยหวยซองไปแล้วหวยซองได้ตัวใดแอดลงคนลงคนว่าได้เบิ่งครับพี่น้อง หวยซองได้อยู่ที่ 350ปล่อยไปตั้งแต่ เมื่อ2-3วันที่ผ่านมา แต่คือปล่อยไปตั้งแต่วันที่6ครับพี่น้อง วันที่6ที่7ที่8 2มื้อแล้วล่ะ มื้อแรกกลับมาก็บ่ฝันพี่น้อง มื้อแรกไปหวยซองไปแล้วก็บ่ฝัน มิดอิงติงอยู่พี่น้อง ก็เลยมาฝันเมื่อคืนนี่พี่น้อง พี่น้องฟังดีๆนะมันสิเกี่ยวกับตัวใด <coughs> แต่ว่าหวยซองนั่นถามความมั่นใจคนก็โทรมาถามหลายเลยพี่น้อง ว่าแอดตอนไปเอาเจ้าไปเอาซองนั่นเขามั่นใจส่ำใดนะ แล้วเจ้าได้เลขซองมาแล้ว เจ้ามั่นใจบ่ว่าซั่นถามความเป็นมาของแอดนั่นบ่แอดก็มั่นใจ เขาก็มั่นใจกันล่ะพี่น้อง FC เขาก็ว่า ถ้าสามตัวนี้ไม่มา เขาจะขึ้นเงื่อนไขพี่น้อง FC เนาะแล้วก็สิได้มาหาซื้อนั่นท่องบางคนลางคนบางวันนี่เป็นจังไดเนาะอาจารย์แหล่นะคือเป็นจะอั้นบ่เนาะพี่น้อง FC เขาจะว่าหวยมันคือมาตรงกันหลายสำนักแท้แอดเองก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ว่ามันสิมาตรงกันครับปานนี้พี่น้อง FC หลายๆหม่องหลายๆบ่อนหลังจากที่ปล่อยแนวทางออกไปแล้วเนาะก็มาตรงกันหลายสำนักครับพี่น้อง FC เนาะก็บ่ได้ว่าแนวทางก็มีสิทธิ์ตรงกันได้ครับพี่น้อง แต่ว่ามีช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ดหม่องนี้ก็คือ หลังจากที่ปล่อยแนวทางออกไปก็คือ4ไอ้39 350เลขซองมันนี่แอดกลับมาฝันเหมือนขึ้นนี่พี่น้องฝันนี่มันฝันตัวนี้มันจะไปเกี่ยวกันกับตัวใดพี่น้อง FC ฟังดีๆแล้วก็วิเคราะห์ดีๆลางเทื่อมันบ่แน่เด้อพี่น้อง บุญพาวาสนาส่งแจกทั้งบนทั้งล่างสิเฮ็ดจังไดครับพี่น้อง FC เนาะเป็นไปได้เบิดทุกทางเลยพี่น้องทุกทิศทุกทางเลยเด้เป็นไปได้ครับพี่น้อง FC ถามว่ามั่นใจว่ามันก็เป็นไปได้สิวันนี้ได้เฮกันอีกครับพี่น้องเนาะถ้าฝันลักษณะนี้ดีเด้ฮ้อนพี่น้องฝันว่าจังซี่พี่น้อง FC ในความฝันเจ๊เอี้ยงพี่น้องเจ๊เอี้ยงว่าในความฝันเนี่ยเราเห็นแอดซึมแอดเหงานะในความฝันเด้แล้วเราไปซื้อสร้อยมาแล้วเราพาไปซื้อสร้อยมันไม่ใช่น้อยๆเด้อพี่น้องเส้นมันใหญ่เลยแหละสร้อยนะสร้อยนะเส้นมันใหญ่เลยพี่น้องซ้ำพี่ล่ะซ้ำพี่ล่ะซ้ำ2นิ้วล่ะไปซ้ำ3นิ้วมันสิโพดโพดซ้ำ2นิ้วเดี๋ยวละในความฝันน่ะมานี่ <coughs> เงาตกผีเลยพี่น้องเงาตกผีเส้นมันใหญ่เลยพี่น้องเจ๊เอียงล่ะเอามาปอกข้อปอกข้อให้ในความฝันน่ะเอ๋อจะโศกจะเศร้าเสียไปแล้วก็ยามันเราว่าสินะพอจะซื้อให้ไหมดอกเราว่าสินะในความฝันดิแล้วเราซื้อสร้อยมาให้แอดพี่น้อง ตื่นบัดนี้ช็อตเด็ดมันอยู่หม่องนี้พี่น้อง ช็อตเด็ดมัน พี่น้องเห็นอัน ไปร้านทอง มันจะมีอัน กลมๆรหัสมันบ่หรืออีหยังของมันนี่ล่ะพี่น้อง ที่ห้อยลงมา ปกติเข้าไปร้านทองเขาจะเห็นแล้วพี่น้องเนาะมันจะเป็นคล้ายๆฝ้ายมัดแล้วก็เป็น วงกลมๆซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เขียนไปในหัน แต่ว่าของแอดนี่พี่น้อง FC บักกลมๆบักใหญ่ๆเลยว่าแม่นนั่นแข่งกีฬาได้เหรียญทองมานี่แหละลักษณะแน่นั่นแหละพี่น้อง เป็นกลมๆเป็น ลักษณะว่าเส้นใหญ่ๆหลักคือเขาได้เหรียญทองน่ะพี่น้องมันจะย่อนลงมาหาหน้าเอิกจังซี่แหละเป็นวงกลมๆพี่น้องฮู้บ่เป็นตัวใด หลายคนหลายคนอยากฮู้จักพี่น้อง เลขแดงจึ่งครึ่งเลขพี่น้อง FC ทุกท่านก็คือ87ครับพี่น้องครับ87ครับพี่น้อง <coughs> เป็นวงกลมๆวงกลมๆเป็นสอยใส่สอยแล้วจะเอียงเอาสอยข้อจะเอียงแล้วสอยข้อห้องให้แล้ว บัดนี้แอดละคุ้มแกะ ไป87นั่นออก เจ๊เอียงว่าจังซี่พี่น้องเจ๊เอียงแล้วว่าบ่ต้องเอาออกดอกเราว่าสินะ เอามันไว้หั่นละ ผู้ใดแนมเห็นก็จะสิฮู้ว่าเป็นเลขตัวใดตัวเราว่าสินะพี่น้อง อุ้ยอยากอายเขาอยากอายเขาแอดในความฝันนั่นแต่ว่าแอดในความฝันน่ะแอดดีใจดีใจพี่น้อง ดีใจว่าได้ของได้สอยใหม่ <coughs> ตื่นเช้ามา มาบอกสู่เจ๊เอียงฟัง ให้เจ๊เอียงตีให้เพราะว่าเจ๊เอียงเป็นคนตีหวยแม่น เจ๊เอียงว่าบ่ต้องตีเป็นตัวใด เราว่า เลขเจ้าเข้าแล้วล่ะเราว่า เพราะว่าเจ๊เอียงซื้อไว้พี่น้อง เจ๊เอียงซื้อไอ้ เลขซองไว้ ไปเสี่ยงเมื่อคืนนี้ เจ๊เอียงก็ฝันดีอ่ะเด้อพี่น้อง เจ๊เอียงก็ฝันดีอ่ะ แอดเองก็ฝันดี ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเจ๊เอียงน่ะซื้อสร้อยมาคล้ายๆว่า อย่าคิดหลายๆเราว่าสินะสิซื้อให้ไม่ดอกสร้อยนั่นเราว่า เราน่ะไปซื้อสร้อยมาสิบักคัมภีร์ล่ะพี่น้อง2 นิ้วพี่ละ10 บาทล่ะคือในความฝันน่ะ เราล่ะมาข้อให้ เส้นมันละตกพี่ ตกพี่พี่น้องเห็นเหรียญทองวะที่ว่าแข่งกีฬามันได้เหรียญทอง มันจะมีกลมๆอยู่กลาง คล้ายๆว่า เป็นเหรียญทอง แต่ว่ามันบ่เป็นเหรียญทองมันเป็นกระดาษในความฝัน กระดาษตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเขียนไว้ว่า87แดงจึ่งครึ่งเลยพี่น้อง FC บ่แม่นเลขเปลี่ยนเด้อพี่น้อง บ่แม่นเลขเปลี่ยน เลขซองก็อยู่คือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่มเติมมากก็คือ หาลังเทื่อมันมีบุญพาวาสนาส่งพี่น้อง FC เฮาสิได้เฮกันก็คือ 87 กลับไปทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง FC หามันเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะมันว่าบ่ได้เด้อพี่น้อง FC มื้อนี้ก็เลยว่า ก่อนสิสวดมนต์ ก็เลยว่าสิให้พี่น้อง FC หลายคนหลายคนโทรมาสอบถามหลายๆก็เลยว่าเดี๋ยวผมสิลงให้ดอกแม่ยามมื้อแลงก็เลยว่าสิผมบ้างก็สักวันเดี๋ยวผมสิลงคลิปให้ดอก แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง เจ๊เอียงว่าเลขเข้าแล้วล่ะเพราะว่าเจ๊เอียงซื้อเลขไอ้ซองใหม่ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แล้วเจ๊เอียงก็ฝันดี แอดเองก็ฝันว่า เจ๊เอียงซื้อสร้อยให้ใหม่ บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่พี่น้องบ่แม่นแอดสิเสียสร้อยอีหลีบ่ เราสิได้เส้นใหม่อีหลีบ่พี่น้อง FC ในความฝัน แต่ว่ามีเพิ่มเติมมากก็คือ87ตัวเดียวโคโลพี่น้อง FC แดงจึ่งขึ่งเลยเป็นวงกลมๆพี่น้อง FC แอดคุ้มแกะออกเจ๊เอียงว่าอย่าไปแกะอย่าไปแกะ เขาจะได้ฮู้ว่าเป็นเลขตัวไหนเราว่าจังซี่นะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC สำหรับเลขความฝันหลายคนหลายคนรอคอยเนาะ มื้อนี้ก็ ไปพิจารณาเอาเดี๋ยวแอดพาไปดูตัวเลขแนวทางครับ ชุดนี้แหละครับพี่น้อง FC ที่ว่าเจ๊เอียงเพิ่นซื้อเสี่ยงฝันเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง FC นี่แหละเพิ่นตัดเหรียญอยู่ชุด3ชุดนี่แหละเพิ่นตัดเหรียญเบิดทุกตัวตัดออกมาลักษณะนั้นนี่แหละพี่น้องเพิ่นตัดเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวแอดจะตัดให้เบิ่งพี่น้อง ว่าเพิ่นตัดแนวใดเพิ่นคือฝันดีแท้นี่ นี่พี่น้อง มันจะเป็นลักษณะนั่นนี่บัดนี้ฮะ นี่พี่น้อง FC มันจะเป็นลักษณะนั่นนี่บัดนี้พี่น้อง เป็นลักษณะนั่นนี่ได้บัดนี้ นี่เจ๊เอียงตัดเลนตัดซื้อเสียงฝันเมื่อคืนนี่พี่น้อง35 50 30ครับพี่น้อง แต่ว่าผัดมาฝันเกี่ยวกับชุดต่องวดนั่นเด้พี่น้อง เป็นป้ายแดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง FC ก็คือสิบ่หลายตัวตรงมั่งเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งเนาะ สำหรับคนทุนหน่อยกับ ไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง FC สำหรับคนทุนหลาย ก็ เพิ่มเติมมาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง FC ก็ไปพิจารณาเอา นั่นคือมันแตกทั้งบนแตกทั้งล่างครับพี่น้อง FC เนาะนั่นคือ3ตัวนี้เป็นชุดบน3ตัวนี้เป็นชุดล่างก็แล้วแต่พี่น้อง FC ที่เฮ็ดครับพี่น้อง FC ทั้งช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง การตัดสินใจขึ้นอยู่กับ FC อย่าลืมชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนำแหละครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางความฝันหลายคนหลายคนรอคอยครับพี่น้อง FC เนาะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยครับให้รวยยกช่องอีกบ่กี่มื้อครับพี่น้องอีก7 อีก7วัน8วันครับพี่น้อง FC เนาะกลับไปพิจารณาเอา นี่ก็คือชุดที่ตัดออกมาแล้วจะเป็น35 50 30ครับตัดออกมาจากตัวนี้แอดยานพี่น้องลืมแต่นี้ หลับป้าฝันเพิ่มเติมแนวขึ้นนี่ก็คือตัวนี้ครับพี่น้อง87ครับพี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาเอา หาโชคหาหมานเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีงามๆครับ